จะรอแค่งานมันเริ่มนะครับ แล้วอยากได้ว่ามีบัตรฟรีบออย่าถามอีก ผมเห็นให้ทุกคนได้ความว่าผมพ่อแม่ผมขามหัว หมู่3หมู่10เพราะว่าอย่างผมอยากให้เกียรติหมู่บ้านตัวเองให้มีจุดเริ่มต้นที่ดี แต่ก็ไม่อยากให้พี่น้องทุกคนรู้สึกว่าการลงทุนมันคุ้มค่ากับชีวิตมากๆทำเงินนึงคิดว่าอยากเห็นลูกหลานสนับสนุนลูกหลาน เห็นลูกหลานจัดงาน มันเมื่อยเนาะมันบ่ได้นอนบ่ได้รับ มันทำงานจริงจังมากๆ อยากให้ทุกคนรู้สึกว่า ถึงจะเป็นชาวบ้านธรรมดาที่อยากสนุก ก็สามารถออมเงินไว้คือลูกเอาออมเงินไว้ในคลังอะไรมือละ3 บาท ปีหน้ามกราเหมือนเดิม จัดเหมือนเดิม แต่ไม่รู้นะว่าจะมีบัตรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมอยากให้เป็นครั้งแรกที่ดีกับหมู่บ้าน มากๆนะครับ อยากให้หมู่บ้านมีโอกาสได้ไปเห็นสิ่งที่เบิ้ลเฮ็ด ปีหน้าที่ซื้อหรือที่เอาบัตรฟรีเศร้าเนี่ยกูบ่เสียละเก็บมือละ3 บาทฮอดมกราได้บัตรฟรี บัตรฟรีด้วยใจไปสนับสนุนหลานตัวเอง เห็นว่าพี่ปูพงษ์สิทธิ์ขึ้นไปเวที ทุกศิลปินที่ขึ้นเวทีชมเบิ้ลเพราะอย่างกว่าจะได้เขามาแต่ละคนเขาไม่ได้ว่าจะมางานเราง่ายๆนะครับเพราะ festival มันไม่ใช่งานกาชาดมันเป็นงานบ้านเมืองเขามันเป็นงาน festival คือมันต้องทำให้ทุกคนเชื่อในระดับโลก เพราะฉะนั้นเราหมู่บ้านด้วยกันต้องเชื่อกันก่อน อยู่ด้วยกันก่อนพอนายกเอาบัตรไปแจกผู้บ่ได้ก็เครียดในกัน ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ผมต้องการให้พี่น้องเราทั้งสองฝั่งได้เงินผมเป็นคนเองจริงๆอย่าโทษนายกอย่าโทษเทศบาล โทษเบิ้ลเพราะเบิ้ลให้บัตรพ่อเพราะบ่คิดว่าผู้เฒ่าอยู่บ้านน้องสิอยากไป และสองผมกลัวบัตรเอาไปเสร็จปั๊บจะเอาไปขาย เพราะอย่างพี่น้องบางคนทุกคนมีความโลภในตัวเสมอ หมู่บ้านเฮามีคนที่ลำบากก็มีเราต้องมองสองฝั่ง คนที่ไม่มีทุนจะไปซื้อบัตรราคา 900 บาทบางคนเขาเจ้าขายผักเลี้ยงลูกส่งลูกไปเรียนมือละ3 บาท 10 บาท ผมอยากให้คนแบบนั้น อยากให้ผู้คนเฒ่าคนแก่อยากไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นหมู่บ้านเราต้องรู้สึกจริง ๆ ว่าอยากไปหรือไม่อยากไป ไม่ใช่แค่กลัวเสียสิทธิ์ เพราะมหาอำนาจ festival มันคืองานใหญ่ระดับประเทศ เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าเป็นอย่างคือภาพมวลในหมู่บ้านก่อนจะพาทำงานใหญ่ อย่าโลภเด็ดขาด อย่าเป็นคนอยากมักได้ เพราะว่าเบิ้ลบ่เคยเอาอย่างกับผู้ใดอยู่แล้วพ่อแม่ข่อยยังเผาถ่านขายพ่อข่อยยังไปเกี่ยวหญ้าให้งัวซุมื้อข่อยขาดทุน20 ล้านข่อยก็บ่ได้เสียหายว่าการที่แจกบัตรพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าโทษเทศบาลนะครับ ผมเป็นคนบอกเทศบาลไปแจกเองพอบอกว่าพี่นะถ้ามันไม่พอนะหยุดเลยนะ ผมเป็นคนบอกนะเองว่าสองหมู่บ้านเรามัน700ครัวเรือนใช่ไหมครับก็เลยว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีคนที่เขาแจกไปผู้เฒ่าบ่ไปก็ได้ แต่ว่าอยากให้ผู้เฒ่าได้เบิร์ดให้มีบัตรเก็บไว้ อยากให้มีเก็บไว้เป็นปีแรกของการจัดงานของเบิ้ลก็เลยเอาไปอีก ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มีกลัวดราม่าอะไรในหมู่บ้านเลยนะครับ แต่ให้ทุกคนรู้ไว้ว่างานนี้เมื่อคืน2 คืนเมื่อวานที่ผ่านมา มันไม่ใช่งานเล็กๆ มันคืองานระดับประเทศครับพี่น้องเนาะ กะสนับสนุนลูกหลานในปีหน้านะพี่น้องเนาะ ว่ากันใหม่เนาะ ว่ากันใหม่นะครับ ในปีหน้าว่ากันใหม่ ถ้าไปสมัยก่อนกะแค่พ่อพาไปเผาถ่าน พ่อพาไปเลื่อยไม้ บ่มีโอกาสเฮ็ดงานอย่างแบบนี้ แต่วันหนึ่งที่มีทุนมีเงินแล้ว หรืออาจจะมีเงินแต่ยังติดหนี้อยู่ แต่อยากทำเพื่อหมู่บ้าน ทำเพื่อจังหวัด ทำเพื่อทุกคนนะครับ บางทีญาติพี่น้องยังบ่กล้าเข้ามาใกล้เฮือนเลย ย้านว่ามารบกวนหลานก็มี เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนรู้สึกกับงานนี้มากๆ นะครับ ปีหน้าอยากให้ทุกคนถึงจะซื้อบัตร ก็อยากให้ทุกคนเป็นเจ้าภาพช่วยกันเบิ่งแยงพี่น้องที่มาเที่ยวนะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะ ไปสนุกกับหมอลำซิ่งต่อนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ